จ้า สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับนิ วันนี้นิจะมารีวิวของนะคะ ของทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพวกสกุชชี่ปากกานาฬิกาหรือว่าอะไรต่างๆก็เท่านี้นะคะพอดีจะอึกนะขี้เกียจออกไปเอาน้ำเนาะ อ่ะเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง จะมีอันนี้นะ นี่ กระปุกออมสินรูปม้า ไม้บรรทัด จริงๆพวกปากกานะคะ ก็จะมีแค่นี้ เอ่ออันนี้จะเป็นปากกาเมจิอะไรพวกนี้นะคะ นาฬิกา อันนี้ก็เป็นปากกาเหมือนกันนะ ปากกาเหมือนกันนะ นี่หมวกโดราเอมอน แล้วก็มีนี่กระจาดในนี้ก็จะมี นี่สกุชชี่ ที่จริงเรามีสกุชชี่อย่างเงี้ยแต่ว่าเราเอาเอาเอาไปขายที่ร้านนะ ก็จะมีนี่สกุชชี่อันนี้ อันนี้นี่นะ อันนี้สกุชชี่แท้หมดเลยนะ แล้วก็มีรูปไอศครีม แล้วก็จะมีนี่ที่หนีบผมรูปยิ้มแบบนี้นะ แล้วก็มีกระจาด วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ และอย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดติดตามชื่อของเราด้วยนะ เพราะว่าจะได้มีกำลังใจต่อ เข้าใจไหมมันอาจจะดูตลกนะ แต่ว่า เธอไม่ทุกคนมีความสุขนะ แล้วก็ความสุขของเราเองด้วย ที่จริงมันมีคลิปวิดีโออีกนะ อย่าลืมติดตามนะคะ มีเอ่อหลายวิดีโอเลยไปติดไปติดตามกันได้นะคะ ถ้าหาไม่เจอ เข้าไปเขียนเขียนเข้าไป เขียนเข้าไปใน YouTube ว่า Chonnikan Okkitjwat ก็ได้นะคะเดี๋ยวจะเขียน เอ่อใต้ล่างคลิปนี้นะ Chonnikan Okkitjwat ภาษาอังกฤษจะเขียนใต้ล่าง หรือไม่ก็เขียนว่ารีวิวตุ๊กตาก็ได้นะคะ รักนะจุ๊บๆอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวว่าเราทำแบบนี้ดีกว่า เอาไปดูคลิปหน้าเลยนะคะ แค่นี้จบก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามกดไลค์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ